สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเทคนิคนะครับ หรือว่าเคล็ดลับนะครับ ดีๆมาฝากกับคุณแม่บ้านนะครับ ก็คือ ร่องยาแนว ห้องน้ำเรานะครับ ก็จะเจอปัญหานะครับ ก็จะมีเชื้อราขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับร่องยาแนวนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้ขึ้นราครับในห้องน้ำเรานะครับ ผมมี วิธีป้องกันง่าย ๆนะครับ ที่ ใครๆก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำครับน้ำก็จะกระเซ็นหรือกระเด็นนะครับ กระเด็นใส่ร่องยาแนวครับ หลายๆ ครั้งบ่อยๆครั้งเข้านะครับ ร่องยาแนวเรานะครับ ก็จะเป็นเชื้อรานะครับ เป็นคราบดำๆนะครับ ก็คือดูแล้ว ไม่สะอาดตานะครับ นี่ครับก็เห็นไหมครับ ร่องยาแนวของผมนะครับ ก็จะไม่มีเชื้อรานะครับ เป็นการป้องกันที่ง่ายมากครับ โดยที่ผมจะใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับ นี่ครับเทียนไขเรานะครับ เราจะเอามาทำยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รับรองว่าวิธีนี้นะครับ เรา ป้องกันเชื้อราขึ้นร่องยาแนวเราได้แน่นอนนะครับ วิธีการนะครับก็คือ เราจะนำเทียนไขเราเลยครับ นี่ครับมาขีดไว้ตาม ร่องยาแนวเราแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเคลือบนะครับ ไม่ให้น้ำเกาะนะครับ นี่ครับ หรือเราจะใช้เทียนสีขาวนะครับ เพราะว่าจะไม่ต้องเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงร่องยาแนวเรานะครับ นี่ครับเราก็จะเคลือบไว้แบบนี้นะครับ รับรองนะครับ น้ำไม่เกาะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเทียน น้ำก็จะไม่เกาะกับเทียนนะครับ นี่ครับก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมานะครับ นี่ครับผมลองเอาน้ำราดดูนะครับ นี่ครับก็เห็นว่าน้ำนะครับเขาจะไม่เกาะนะครับ เมื่อเราเอาเทียนมา นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำก็จะเป็น ลูกกลมๆแบบนี้นะครับ คือเขาจะไม่เกาะ ตรงที่เราใช้เทียนทา หรือว่าเอาใช้เทียนนะครับ เคลือบไว้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ